สวัสดีครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เฮ็ดมาเฮ็ดวัดพี่น้องเอ้ยเบิดมื้อมาแต่เช้าพู้นพี่น้องก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็อืมไปส่งพริกซะเอื้อยก็ได้เนาะเพิ่งมาแต่ส่งพริกก็มาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยหม้อป่นมื้อนี้พี่น้องอ้ายกระเทยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะเออไปอีกวันได้ก็ว่าโลดไปอีกวันได้ก็ว่าดอกคนบ่เคยเฮ็ดเนาะหม้อปูนก็หม้อบ่เป็นพี่น้องเอ้ยตักทรายตักอันหินใส่กาอาปูนใส่ก็ได้เนาะเอออีน้องมาเทอีน้อง
มาเทพี่ข่อยสิไปตักใต้ไว้ข่อยบอกว่าเอากระสอบมาเอามีดมาปาดไว้กระสอบเจ้าน่ะ
มีดอยู่ใส่วะจะทิมอยู่ใส่มีดก็ได้
เอ๊ะแถวหันเด็
อาโม่ปูนพี่น้องไปเทก่อนเทได้บ่นี่เทได้บ่พี่น้องครับเพิ่งแจกไอศครีมแล้ววันหนึ่งนี่ขออภัยละลายบ่ได้ถ่ายต่อเพิ่งไปเอาไอศครีมมาแจกนะคะขอบคุณคุณอาวเอามาเลี้ยงมานี่คุณอาก็บ่เป็นเงินลั่นคุณอาดอกเงินพ่อใหญ่ใจดีนั่นแหละขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีหลายๆคุณอาไปเอาออกมาคุณอากำลังสิมา
ได้จะคานละสามบ่
ฟูบ่ตัวใดนี่
คือเก่าแล้ว
หม้อปูนตัวที่เท่าไรแล้วบัดนี้นะที่หาได้เนาะ
ที่สี่
ที่สี่บ่ที่หาบ่แม่นติ
สี่นี่
กูโม่กะสอง
โอ้ยให้ก็ได้สาม
แล้วโม่กะสอง
ก็ได้สามหา
คาน
เอาตัวที่สองตัวนี้บ่
ห้าก็ได้สามหองห้าก็ได้สามหองห้าก็ได้สามหอง
ให้ก็ได้สามคาน
สี่ตัวนี้ก็หาตัวนั้นสี่ตัวนี้
ฮะ
สี่ตัวนี้
ห้าก็ได้สองคาน
ให้ก็ได้สาม
ตัวที่หากำลังสิโม่
อืม มันว่ามันโม่ปูนได้สี่แล้ว
ก็เดี๋ยวซูโม่สองอันบ่แม่นติซูโม่สองกู
อันเดียว
อันเดียวบ่
เออเราแต่แก
อันที่สองภาษากูอันตะกาตะกาย
อันที่สามนะมึงแหละกะอันที่สี่
อันที่สี่
เออ อันที่สี่
ตัวที่หากำลัง
เออ
เออกูหมายถึงตัวที่หานะกำลังนั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง
อันพี่น้องโม่ปูตะเกียกตะกายคนไม่เคยโม่ปูเนาะเออจับที่จับอันจับจับอันยังก็จับอันกระสอบปูนกระทีมลงในเลยมันกับโม่น้ำกันเลย <laughs> คนบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะโอ้ยหายไปไหนคนบ่เคยตัวที่ห้ากำลังสิโมนี่พี่น้องเอ้ยป๊าด
แข็งของไหนเนี่ย
ทีมโคปูนใส่อันทีมมันกระสอบปูนใส่นะว่าได้จับก่อนมันนะ <laughs> อ้ายเฮ็ดได้เฮ็ดได้โอ้ยคนบ่เคยเนาะเออเอาเบิ่งทางในก่อนพี่น้องกินไอศกรีมเย็นๆแล้วได้เหือได้แห้งเนาะบัดนี้เนาะ เทพี่น้องเอาก็มาเทอ่าสิเทเฮ็ดอันนั้นเด้อพี่น้องสิก่อเฮ็ดบ่อนแต้มรูปหยังครับบ่ฮู้เอิ้นฉากมันนะเอิ้นฉากมัน บ่อนเพิ่นสิวาดภาพเป็นพระเวสสันดรหรืออิหยังก็แล้วแต่บัดสิก่อขึ้นดอกว่าสิวาด เฮาก็ เทพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เทคานเนาะ แล้วมาเฮ็ดแบบ เต็มที่เลยมื้อนี้นะชาวบ้านก็มากันหลายคนอะลี เอ้ยผู้หญิงก็ขึ้นเทผู้น่ะป๊าดโต ไม่ได้พวกเก่งๆบ่บ่ได้น้อยหน้าบ่ ป๊าดเจ้เขาบ่ได้น้อยหน้าเออ ผู้หญิงก็ขึ้นเทพี่น้องเออขึ้นเลยจ้า ยัง
เขาเก่งเลย
เออเก่งอลีเฮ้ย พูนพี่น้อง ช่วยกัน อีหนูเยี่ยมบะ อีหนูเยี่ยมบะอ้าวก็เดียวผู้ใด เห็นแต่ทางล่าง เฮ้ยพี่น้องเอ้ยน้องมอดป้านมึงก็ขึ้นเทิงปานนั่นไปน้อง ไปผู้สาวงามก็ขึ้นทางนั้นอีกเออโอ้ยขากลายพี่น้อง นางเยี่ยมกับนาง <laughs> สมแล้วซื้อได้ลูกเคยคนไทยนะ นางเวิร์กกับนางเยี่ยมพี่น้องคือเทิง ต่อแถวบะ เออห้ามบ่ต่อน้ำดอกบ่เป็นยังมาเสียนะ กัน นะพี่น้อง โอ้ยต่อแถวหิวคุกปูนขึ้นมาค่ะ ยังซิโมอีกอ่า อีกอ่าเทื่อหนึ่งเนาะ หม้อปูนสี่รอบรอบที่ห้าบัดนี้ก็ได้ นี่แหละ ขนปูนพี่น้องเอ้ย คนนั่นนี่นะคือบ่เมื่อยบ่เมื่อยย่างพี่น้องเอ้ยบ่เมื่อยย่างบ่เมื่อยหิว บ้านฮาเมต่อแถวกันเลยนะคะส่งต่อจากมือสู่มือ จากมือสู่มือพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทางนี้ก็สิเทคือกันนะทางนี้นะ ทางนี้ก็สิเทคือกัน เฮ็ดแม่แบบเป็นยังบ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดแม่แบบผู้เทเนาะซอยกันคนละไม้คนละมือ โอ้ย เออ เออ เรียนแถวกันค่ะกะลี ทุกหน้าทุกตาเลยค่ะ
สบายดี
ใช่ ฮอดลุ่มพุ่น เอาพี่น้อง มาค่าอยู่ดีแล้วบัดนี้ลงบ่ได้ซ้ำ
ความความน่ะคือว่ายังยังสี่ยอด
ยังสี่ยอด
อ่าได้หายอด เก้ายอด
อืมหิวหิวค่ะหิว มาหลายคู่อะไร ไปในเด้อไปในเด้อ อ้าย ไปในค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
อื้อ
มายังเกาะอีหมวกเรืองน่ะมึงตีอันนี้ เด้งไปผักพ่อ
ป้า
ป้า
โอ้ยตาสลาด
ร้านจะบ่โอ้ยอันยาที่อ่านี่ก็เนาะ
ค่ะลูกไผ่
ลูกยาที่อ่านี่
ค่ะลูกไผ่ค่ะ
ยาที่อ่าสาว่าไว้
ใหญ่อ่ะเบิกว่าเอ้ยเปื่อนเบิด
ลูกไผ่เนาะทางกระเลมจักสิรับร้าน
ปูนกัดลานเบิดอีตลอดมึงเอ้ย
มึงรู้สึกแข่งร้านลูกไผ่บ่เลยหญ้านั่นแต่เอาอะไรลูกไผ่เพิ่นยัง
ปูนกัดลูก ปูนกัดลูกสะใภ้เบิดแหละ
ไปสร้างมันลูกไผ่ แต่มาบ่ทันตะเวนทำลูกไผ่ มาบ่ทันเลย
<laughs> อะหยอกกันพี่น้อง มันไม้กันว่าแต่อยู่ในท้องผมบอก <laughs> โอ้ย บัด ลูกเคยบัดร้านเคยบัดดื้อลูกสะใภ้บัดบ่ได้ดื้อเนาะเออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาซอยกันสามัคคีพี่น้องเอ้ยคนละไม้คนละมือผุดหิวผูปูนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่นะกูว่าเป็นปากสิจี เออโม่ปูนมาเรื่อย
วันนี้ลูกสาวมาเปลี่ยนแล้วกัน
มันเอากระสอบเขานะเลย
วันนี้ลูกสาวมาเปลี่ยนแล้วกัน
เอาของผู้หนึ่งอะจับก้นผู้หนึ่งว่าบ่ได้จับค่ะบ่ได้จับผู้นั้นบ่
ยาย
เวลาทีมลงน้ำกันเลยโอ้ยตายแล้ว ตีอ่าลงเลย ขากนะหูโมปูนก็ได้
มากองของยามนี่ ดึงยามก่อน
อันนี้ก็จะเป็นพ่อบ้านแนวโฮมอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านเท่านั้นเองนะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือครับพี่น้อง อ้าวก็สิได้ตักหินเทปูนเนาะอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ตักทรายอีกรอบหนึ่งเนาะ อาจสิเป็นรอบสุดท้ายบัดนี้สิได้เท อาจสิได้จบพี่น้องเอ้ยรอบสุดท้าย กะชาวบ้านเฮาสามัคคีกันคือหยังนี่ได้มื้อนี้ คันบ่สามัคคีก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เฮ็ดออกกฎใหม่ ผู้ใดบ่ลงมาก็เสียเงินสองร้อยบาทต่อเฮือน ผู้ใดลงมาก็บ่ได้เสียนี่คือกฎตายเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยซอยกันบ้านเฮาก็เลยลงมาอย่าเสียเงิน <laughs> เอ้ยยายาเอ้ย
บ่ปะ
คือหน้าบูดแต่เนาะเอ้ย คือหน้าบูดแต่เด้
ป้า
จะก็เลยใส่ความสามัคคีพี่น้องเอ๋ยความสามัคคีเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จนะคะ เฮ็ดหยังก็สำเร็จพี่น้องเอ๋ยอืมหาสามัคคีกันเฮ็ดวัดก็สิแล้วจักหน่อยเพิ่นก็สิเท อันสิอันก่อบัดนี้สิก่อขึ้น สิก่อฉากขึ้นเทฉากก่อฉากขึ้นเป็นแผ่นไว้แต้มรูปพี่น้องเอ๋ย บางบ่อนอาจสิเอาไม้เอาแผ่นอิหยังบ่เฮ็ด แต่บ้านเราก็เทปูนอย่างเดียวนะคะ เพื่อความแน่นหนาเพื่อความทนทานเนาะ บ้านเราก็สามัคคีกันอีหลีพี่น้องเอ้ย ลูกสาวฉันนี่บ่เคยเห็นนั่งตามจักเทื่อลูกสาวฉันนี่เหรอ
เอาไว้
ฮะ
แล้วโม่ปูนอะไรก็ไปทำอยู่
<laughs> ว่ายข้อยกระเทกข้อยกระเทกกระสอบเข้าโลดแล้ว ข้อยกระเทกกระสอบเข้าโลดแล้วเออ ข้อยบ่ได้จับก้นจักดี้
ทีมรถบ่
<laughs> ว้ายเทปูน <laughs> ครั้งแรกเนาะ ผู้เทกะเทผู้โมกะโมผู้ตักทรายกะตักทรายโอเคพี่น้องไปเวียกก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยชาวบ้านสามัคคีขอบคุณหลายๆอย่างในกระฝากเบิ่งว่าชมต่อไปได้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะ